อ่ะ เริ่มเลยนะ ถ้าเขาพูดอะไรกับคุณได้ เขาจะพูดกับคุณว่าอะไร เขาจะพูดกับคุณว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณสบายดีไหม คุณเองมีความสุขกับตัวเอง คุณเองมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ คุณอยากทำอะไร คุณอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม หรือคุณมีอะไรที่อยากสื่อสารถึงเขา อยากร่วมทำกับเขา หรือว่าอยากให้เขาเนี่ยติดต่อสื่อสาร หรืออยากให้เขาทำอะไรให้คุณไหม เขารอคอยข่าวคราวจากคุณ หรือเขากำลังคิดว่าเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ให้มันพัฒนาขึ้น ให้มันเติบโตขึ้น แต่เขารอสัญญาณจากคุณอยู่ ถ้าคุณเองเนี่ยอยากให้เขาทำอะไร คุณสามารถส่งสัญญาณบอกเขาได้เลยนะคะ บอกเขาได้เลย เพราะว่าตอนนี้เขาดูนิ่งๆ เงียบๆ รอท่าทีคุณอยู่ แล้วคุณเองก็ท่าทีของคุณตอนนี้ดูนิ่งๆ เงียบๆ ไปด้วยนะคะ เขาก็ทำตัวไม่ถูก วางตัวไม่ถูก แต่สิ่งที่เขาเนี่ยคืออยากรู้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไง เขาจะได้ทำตัวถูก จะได้ดำเนิน ความสัมพันธ์ หรือจะทำอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เพราะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้มันนิ่ง นิ่งมากๆ และสิ่งที่เขาอยากรู้อีกเนี่ย ก็คือเขาอยากรู้ว่าคุณเองเนี่ย ตอนนี้ค่ะ คุณเองเนี่ยไม่ค่อยว่าง คุณมีงานเยอะ หรือมีอุปสรรคเยอะ หรือมีอะไรรอบข้างค่อนข้างวุ่นวายเนี่ย คุณยังต้องการนะคะ ให้เขาอยู่ในชีวิตไหม คุณอาจจะปิดกั้นเขา คุณอาจจะบล็อกเขา หรือคุณอาจจะมีปัญหากัน แล้วคุณเนี่ยพร้อมที่จะเคลียร์กับเขาหรือเปล่า เหมือนเขาอะอยากเคลียร์ อยากคุยกับคุณมากๆนะคะ แต่สิ่งที่เขาเนี่ยไม่กล้าเลย ไม่กล้าที่จะบอกหรือคุยกับคุณเลย คือไม่กล้าที่จะเดินมาขอโอกาส หรือไม่กล้าที่จะแบบว่าเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณดุ คุณเป็นคนดุมากๆในสายตาเขานะ พูดตรงชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกกลัว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเองมีอะไรที่อยากจะเคลียร์กับเขาเหมือนกัน ส่งสัญญาณนิดนึง หรือบางทีอะค่ะ ไอใบหน้าที่มันนิ่งและดุเนี่ยลดลงนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนพูดจาแรงนะคะ ลดความแรงลงหน่อย เขาจะได้มีความกล้ามากขึ้นในการที่จะสื่อสาร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ยมองดูคุณตลอดเลย อยู่ใกล้อยู่ไกลเขาก็มองนะคะ เหมือนเขาอยากรู้เรื่องราวของคุณ อยากรู้ว่าคุณทำอะไร อยากรู้ว่าคุณไปไหน หรืออยากรู้ว่าคุณโพสต์อะไร มีเรื่องราวที่คุณโพสต์ถึงเขาไหม เรื่องราวที่คุณไปไหนมาไหนเนี่ย เขาก็สังเกต เขาก็แบบว่าวิคุณแชร์ออกมา เขาก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ในตรงนั้นด้วย แต่มันจะดีกว่านั้น ถ้าสมมติว่าเขาได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆด้วย บางทีเขาก็อยากถามคุณว่าให้เขาไปด้วยได้ไหม หรือให้เขาไปอยู่ในโมเมนต์นั้นได้ไหม หรือว่า เขาสามารถที่จะทักคุยพูดคุยถามสอบถามเพิ่มเติมจากเรื่องราวที่คุณโพสต์ หรือว่าเรื่องราวที่คุณแชร์ได้ไหมนะคะ มันก็อยู่ในใจเขาแต่เขาไม่ได้มีความกล้าเพราะว่าเขากลัวคุณนะคะ ประมาณนี้อ่ะธาตุราศีนะคะที่เราเห็นจะเป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะโดดเด่นไปที่ธาตุดินมากๆเลยแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะวันศุกร์วันพุธนะคะวันจันทร์นะคะวันอาทิตย์วันอังคารที่เราเห็นโดดเด่นออกมา เลขนะคะจะมีเลข1นะคะเลข11นะคะแล้วก็จะมีเลข5นะคะส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ